บากิวมองซ้าย มองขวา ก็อยากกินกิวมองนี่
ไม่แหยมไม่เอาออกมานะ
รู้
เลอะพื้นออกมา
อามอาม มัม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  นั่งมองไป แล้วเขาก็ให้กินเองล่ะ เอฟ ซี ยังว่ายายบุญใจร้าย ยายบุญแกล้งบากิวอ่ะ
ตอนกินหมูเลย กินเลย
นั่งลองนั่งลองไปนั่งลอง ไปนั่งโน่น ไปนั่งนู่นเลย นั่งลอง ไม่รู้เรื่อง นอนรอไป รอคนรอคนกินก่อนบากิวเขากินทีหลังรู้ไหม พูดไม่รู้เรื่อง มองหน้า มองหน้า
อืม
กิว มองหน้ายาย มองหน้ายายบุญถึงจะได้กินนอกนั้นไม่ได้กินใจร้าย มากิว
พูดตรงข้ามกัน
ใจร้ายใจร้ายจะกินหมดกินหมดก่อนบากิวแล้วเนี่ย อือหือ
จะอยู่หลังกล่องเนี่ย
บากิวอ่ะ นั่งลองขอ ขอมือเอามือมา ขอมือ ขอมือนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงกิว กิวนั่งลง ดีเลย ขอมือ ขอมือข้างโน้นไม่ให้กิน ใส่ไม่ดี
อิ่มไหมเนี่ย
อย่าง
เออ ลูกลูกกับหลานเนี่ยกินหมดละ
เป็นไรกินข้าวเหนียวได้ อาจารย์จ๋ากิวบากิวขอกินหน่อยยายบุญจ๋า กิวอยากกินกินอ้ำอ้ำ กิว นอนรออย่างนั้นแหละนอนรอ รอเขากินเสร็จแล้วเก็บจานไปล้างรู้ไหม
กินไม่ต้องหาเนี่ย
กิว นอนรอรอเขากินเสร็จเนี่ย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 นอนรอเขากินเสร็จก่อนเนี่ย นอนรอเขากินเสร็จทำเป็นเมินทำเมินหันมานี่ ตีเลย
มันคิวพูดได้มันด่าแล้ว อ๋ออะไรวะพูด
บักกิวมองจานอ่ะอ่ะ นอนมองนอนรอ รอ
แม่ไปบังคับมัน
พูดเล่น
ลองลองดู
เนี่ย พูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับเขาก็ว่าฉันอีก ใช่ไหมบากิว
ต้องไม่กินอ่ะ เพื่อนเอาเบื้องหลังมาให้เขาดูแล้วเหรอ
บากิวลุกขึ้นบากิว ลุกขึ้น
อร่อย
บากิวจะนอนรออีกนานไหมเนี่ย
กินให้หมดเลยเห็ดอ่ะยายไม่หรอกกินแต่อะไรก็ไม่รู้
น้ำมันแบบ
บากิว จะนอนรออีกนานไหมไปแล้วยายไปแล้ว กิวมาหายาย นอนรอเขากินหมดก่อนฮะฮะฮะ กิว
อืมครบหนึ่งนาทีแล้วป่ะ
ครบจะเป็นไร
ไปสามนาทีแล้วเนี่ย
บากิวก็นอนรอต่อไป มาดูหน้าชัดๆหน่อยกิว กิวดูความหล่อของกิวหน่อย อ่ะบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับกิวอยากกินมองซ้ายมองขวา
สิบหกธันวานะ
มันกินได้
จะได้
มองซ้ายมองขวาเอากิน
ธันวาสิบหกธันวา
ทนได้ทนได้
เดี๋ยวดูกันเออ
อ่า
ตรงเนี้ยเก็บให้เรียบนะสิบหกธันวา
นี่ได้กินแล้วเห็นไหมยายบุญใจดีแล้วให้กากิวกินแล้ว
ถ้าลงแบบ คือคำว่าช่อง สิบหกธันวาคือยายไม่ไรแล้ว
กินก็นอนรอนั่งนอนเฉยๆนอนเฉยๆนอนคอย
จะทำคลิปเหรอ พอกับเพื่อนได้ พอแบบ ไม่ได้ทำงาน แบบมาเฮาก็ได้
อืม
ไม่ถูกว่าต่อ
อืม อืม
ทนไปก่อน
อืมอืม อืม
สิบหกธันวาไม่ใช่
สนุกกัน
อืม อืม
อืม อ่ะ
ให้หมากินช้อนส้อม